สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม พี่น้องครับมีความเชื่อหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วข้าวงามก็คือข้าวกินปุ๋ยนะครับ แต่ว่าถ้าข้าวไม่งามนั่นก็คือข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับ แท้จริงแล้วนะครับ ข้าวไม่ได้กินปุ๋ยนะครับ ผมข้าวกิน น้ำตาลนะครับ ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ โดยคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในใบข้าวนะครับ ผม นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ ข้าวไม่ได้กินปุ๋ยครับผม ซึ่งพี่น้องอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราใส่ปุ๋ยลงไปทำไมนะครับ ผมใส่ไปเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์นะครับ ผมซึ่งทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็เป็นองค์ประกอบของโปรตีนครับผม ฟอสฟอรัสนะครับ จะเป็นองค์ประกอบของ ATP นะครับ ซึ่งเป็นสารที่ทำหน้าที่ในการตรึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศนะครับ เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงครับผม แล้วก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับของ สารพันธุกรรมหรือว่า DNA ครับผม ส่วนโพแทสเซียมนะครับ จะช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับทำหน้าที่ปิดเปิดปากใบพืชนะครับ ช่วยในการลำเลียงสารอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นพืชนะครับ นี่คือ หน้าที่ของโพแทสเซียมครับ แคลเซียมจะเป็นองค์ประกอบสำคัญของเซลล์พืชนะครับ จะให้ความแข็งแรงแก่เซลล์นะครับ แมกนีเซียมนะครับ ก็จะเป็น อีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับของคลอโรฟิลล์นะครับ นอกจากไนโตรเจนครับผม กำมะถันนะครับ จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของโปรตีนนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ ในการสังเคราะห์สารพันธุกรรมนะครับ หรือว่า DNA นั่นเองครับผม ส่วนพวกจุลธาตุนะครับ อย่างเช่นเหล็กนะครับ จะมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์นะครับผม ทองแดงนะครับ ก็จะมีหน้าที่ช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์เช่นเดียวกันนะครับ สังกะสีนะครับ จะเป็นองค์ประกอบของเอนไซม์หลายชนิดนะครับ ที่ อยู่ในพืชครับผม และแมงกานีสนะครับ ก็จะช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับ คลอรีนนะครับ จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนพืชนะครับ โมลิบเดนัมนี่จะเกี่ยวข้องกับเอนไซม์ที่ช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับ นิกเกิลนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับของเอนไซม์หลายชนิดนะครับ แล้วทีนี้นะครับจะมาพูดถึงนะครับ ปัจจัยในการดูดซึมปุ๋ยนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ ผมก็เคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับ ว่าถ้าดินเป็นกรดเป็นด่างนี่พืชจะดูดซึมปุ๋ยได้อย่างไรหรือไม่นะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือค่าความเค็มของดินนะครับ ผมถ้าดินเค็มมากเกินไปพืชก็จะ ดูดซึมปุ๋ยได้น้อยลงนะครับ ผม อย่างที่สามก็คือลักษณะทางกายภาพของดินนะครับ ดินแน่นทึบนะครับ ผม ปุ๋ยก็จะถูกดูดซึมได้น้อยนะครับ ผม ปัจจัยที่4นะครับ ก็คือเรื่องของการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ เมื่อเราใส่ อินทรีย์วัตถุลงไปแล้วยังย่อยสลายไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้เกิดก๊าซพิษนะครับ อย่างเช่นก๊าซมีเทนก๊าซ ไข่เน่าอย่างนี้นะครับ ผมก็จะขัดขวางการดูดซึมปุ๋ยของพืชนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสภาพอากาศนะครับ ผมอากาศหนาวลมแรงอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ พืชดูดซึมปุ๋ยได้น้อยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับ พี่น้อง หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดี